จำหน่ายหญ้าขนนะครับ ยังขายได้อยู่สม่ำเสมอนะครับ วันนี้เย็นๆ มีลูกค้ามาเหมาแปลง คุ้มเกินคุ้ม พามาดูใกล้ๆ นะครับหญ้าขน ช่วงไฮซีซั่นนะครับ ปลายธันวา มกรา กุมภาเป็นต้นไป